มาแล้วไปทำมาท่าไหนถึงแพ้มาไอ้หอย น่าจะท่าดึงเสื้อครับคูคูเรย่ากูดึงปุ๊บแดงปั๊บ ใบแดงอีกแล้ว <laughs> มึงเปลี่ยนชื่อจากสิงห์บลูเป็นสิงห์เลดไหมอะเอาไหมใบที่8นี่ขนาดมึงกำลังจะเปลี่ยนโค้ชแล้วนะเนี่ยโค้ชเปลี่ยนได้แต่ใบแดงเปลี่ยนไม่ได้ครับเปลี่ยนอีก100โค้ชกูว่าก็อีก100ใบแดงอะนะอาจจะอยู่ที่นักเตะกูแล้วมันก็เล่มดีเล่มเดิมครับสะสมใบแดง มึงเอามาหากาบใบแดงมึงออกไปพร้อมพ่อมึงก็ได้นะไม่ต้องเก็บไว้หรอกแม่งเอ้ยแพ้อยู่ทีมเดียวไก่สเปอร์อีกคนไม่อ่านแชทเพื่อนกันวะเจ้าพ่อใบแดงมึงรอดอนสีแดงมากกว่าไอ้นอนอีกรู้ตัวไหมเนี่ย สวัสดีครับ อานอนครับริเวอร์ครับ เอาละแชมป์เก่าเจอแชมป์ใหม่ครับ <laughs> แชมป์ใหม่ให้คนอื่นเขาพูดดีกว่ามั้งรักษาตำแหน่งให้ได้ก่อนเถอะคิดจะมาแชมป์ยังผ่านกูไม่ได้เลยเสมอ 0-0 ทำอะไรกันไม่ได้คนรอดูมึงจบตี 5แม่งนั่งก่อยกันหมดไม่มีอะไรให้น่าจดจำเท่าไหร่ยกเว้นเดือดหลังเกมนิดหน่อยมาร์ติเนลลี่ผลักแบดลี่ที่นอนเจ็บแสบกันนะมึงเนี่ย <laughs> จังหวะนี้ก็ดูไร้น้ำใจไปหน่อยเนาะเพื่อนแชมป์ใหม่ อารมณ์ในเกมอ่ะเพื่อนโทษทียังไงลิเวอร์ก็พายนอนสะดุดไปเก็บไปได้คนละแต้มแต่โชคดีไปนะมึงไอ้นอนที่แมนซีกับวิลล่าก็พร้อมใจกันสะดุดไม่อย่างนั้นตูดมึงร้อนแน่มึงนี่มากับดวงจริงๆโชคช่วยชิบหาย <laughs> ฟอร์มแชมป์ก็อย่างเงี้ยแหละครูธรรมดาเดี๋ยวนัดหน้าผมก็นำห่างอยู่ดีนี่ผมเล่นให้เกียรติแชมป์เก่าเขาก็แค่นั้นกูก็มีตีนทุกคนในลีกก็มีตีนบอลลูกกลมๆนะเพื่อนเจ้าฟูงมันเปลี่ยนมือได้เสมอนี่เพิ่งต้นปีนะเพื่อนมึงก็เข้ามาให้หมดไม่กลัวใครหรอกเดือดมากต้นปีมาเดือดและเหนื่อยจริงๆพวกผมอะเหรอกูเนี่ยแหละ เหนื่อยตรวจการบ้านพวกมึงเนี่ยแม่งยิ่งนับวันยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นไม่ใช่สกอร์นะแต่พวกมึงเนี่ยแหละลำพัง6ทีมก็เยอะแล้วนี่เพิ่มนิวกับวิลล่าไปอีกคลิปกูยาวจะ10 นาทีอยู่แล้วนะไม่รู้คนดูจบป่ะเหนื่อยจริงแม่งเลยเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมาถอดจนถลอกหมดแล้ว <laughs> นี่โชคดีนะที่ซันเดอร์แลนด์แพ้ week เนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมาคอมเมนต์ให้กูซื้อเสื้อกันอีกเอาหน้าครูก็พรีเมียร์ลีกมันเดือดขึ้นทุกทีมก็ต้องเล่นกันทุกทีมครูพูดเองเนี่ยเชื่อผมแม่งมันเหนื่อยเปลี่ยนชุดหน่อยนิดเดียวเองคนดูเขารอแต่เหนื่อยไปคนเดียวนะ <laughs> เดี๋ยว มึงก็กูนี่ เสื้อมึงแขนยาวใส่ยากสุดเลยไอ้เหี้ย